大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมีไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และก็มากับ reaction ของ cover เพลงของ Patrick พ่ายพ่ายอิงฮาหยูจากวง INTO one นะคะ กับเพลงภาษาจีนเพลงนี้ค่ะทุกคนกับเพลง 亲爱的你在哪里 ที่รักคุณอยู่ที่ไหน ขอมโนว่าเขากำลังร้องให้เราแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเพลงแบบว่า ออกแนวประมาณว่าง้อแฟนนะ ลองง้อแฟนนะคะ ประมาณว่าที่รักคุณอยู่ที่ไหน ช่วยกลับมาหาฉันทีอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งอันนี้นะคะ เราก็จะมโนว่าน้อง Patrick นะคะ ร้องให้เรากำลังง้อให้เรากลับไปหานะ ด้วยการดีดเปียโนแล้วก็ร้องไปด้วยนะ มโนเกินไปปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มโนแบบแฟนกำลังจะร้องเพลงง้อให้เราไปคืนดีด้วย โอเค อิน อิน อิน
我最亲爱的，你怎么了？别不吭一声就离开，这样我会不知所措。如果我真的犯了不可原谅的错，请直接告诉我，我也可以能够为你做什么。亲爱的，你在哪里？我在哪里，在哪里？怎么能放弃？才好不容易费尽力气，我们才终于在一起。亲爱的，你在哪里？在哪里，在哪里？别轻言放弃，走和你约定，不管哪里，不用怕，有我一直在陪你。亲爱的，你在哪里？
อยากน่ารัก
才终于在一起。亲爱的，你在哪里？在哪里，在哪里？
อือหือ
别轻言放弃，再和你约定，不管哪里，不用怕，有我一直在陪你。亲爱的，你在哪里？在哪里，在哪里？
อยากหล่อ คือชอบท่อนนี้มาก็เลยขอตัดแบบวนลูปนิดนึง
别轻言放弃，走和你约定，不管哪里，不用怕，有我一直在陪你。
เอาจริงๆ ถ้าลองเพลงนี้มาง้อนะ คือหายงอนตั้งแต่ร้องประโยคแรกขึ้นมาแล้วอะเขิน 亲爱的你在哪里在哪里在哪里หัวใจเจอ ฉันอยู่ตรงนี้ค่ะที่รัก ฉันพร้อมจะกลับไปหาคุณทุกเมื่อเชื่อวัน อ้าว สามารถวนลูปได้เลยอะท่อนเนี้ย ดีมากทุกคนดีมาก ถ้าได้ฟังแบบเวอร์ชั่นเต็มๆ คือจะเป็นบุญหูมาก จะเป็นอะไรที่ละลายแล้วก็ดีงามต่อใจมากๆนะคะ โอ้ยเมื่อไหร่ เมื่อไหร่พ่ายพ่ายจะได้ร้องเพลง cover แบบเต็มๆ หรือว่ามีเพลงออกมาแบบเป็นเพลงเดี่ยวนะ ต้องมารอลุ้นกันนะคะทุกคน อยากให้เห็น อยากให้ออกมาเป็นแบบ cover เพลงเต็มๆบ้างอะอยากฟังนะ อืม ก็นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ reaction แฟนมโนวันนี้ โอ้ยชอบมาก รู้สึกเหมือนหน้าร้อนขึ้นมาเลยตอนฟังเพลงอะทุกคนดีงาม ให้เวอร์ชั่นให้ความรู้สึกแบบเป็นแฟนหนุ่มมาดีดเปียโนมาง้อมาขอคืนดีนะ ชอบชอบชอบ ก็นั่นแหละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดิงดิงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
在哪里？我在哪里，在哪里？怎么能放弃？在好不容易费尽力气，我们才终于在一起。亲爱的，你在哪里？我在哪里，在哪里？别轻言放弃，就和你约定，不管哪里，不用怕，有我一直在陪你。